แม่จ๋า ที่มันอยู่ตรงนั้นทีเดียวมัน ลงไปในน้ำอ่ะ
ตัวเล็กลอยคออยู่
ร้อน ไหนแล้วมานี่แล้วมานี่แล้วไอ้ตัวใหญ่
นู่นขึ้นไปอยู่บนคอเขานู่นน่ะ
ไม่ทำอะไรหรอกมันจะเล่นของอยู่
พี่ขายืนเฉยๆนะคะ แม่ดูดูไอ้ตัวนั้นน่ะ แม่ดูไอ้ตัวนั้นจะร่วงนะผมว่า แม่ดูมัน มันสิอ่ะ
เห็นเห็นไหมพ่อมันโดดน้ำ
ปวดตาให้กระโดดน้ำหลายครั้งแล้วอ่ะ
อย่า อย่าไปใกล้มันนะ
แม่จ๋า
อย่าใกล้นะโยนให้มัน เขาให้ลิงไม่ได้โยน อ้าวเอ้ย โอ้มาแล้ว ไปไป
ถ้าให้ต้องให้เลยลิงอ่ะ
ให้มันเห็นดิ
อย่าอย่าไปดึงเวลาให้แล้วมันจับแล้วอย่าไปดึงกลับมาดึงกลับมาเดี๋ยวมันมันโกรธเลย
ย่าจ๋ามันไม่ได้
เขาห้ามให้อาหารบริเวณนี้
อ้าวลืมลืม ไม่ได้มอง ไป ไปไปไปนู่น ให้ถึงลูก
ลงไปนู้นนู่น
นี่ตัวนี้อยู่ข้างหลังกระติก
ติ๊กมา
อะไรกระติกมั้ง มาที่เร็วๆสิ